สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำคลิปนานมากนะโอเค ก็มาเล่าเรื่องให้ฟัง เมื่อวานนี้เราได้คุยกับพี่คนหนึ่งเอ้ยสสองคนสิไม่คนหนึ่งสองคนขอโทษค่ะ เสร็จปุ๊บได้คุยกันเรื่องกับการเรื่องการเข้าไปปฏิบัติธรรมถูกไหมอะ เออเข้าไปปฏิบัติธรรมตามป่าตามเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ออกจากบ้านไป เขาก็คิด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 เขาก็ออกจากบ้านแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเขาคิด เสร็จปุ๊บเขาก็ไปถึงวัดหลวงตาหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้นะไปถึงพอถึงเสร็จปุ๊บเขาก็นั่งปฏิบัติโอ้ยโอ้ยโอ้มีสภาวะธรรม มีสภาวะธรรม เอ่อเกี่ยวกับแบบว่าสภาวะธรรมของเขาเหมือนเหมือนว่าเขาเห็นของเขาตัวหายทุกสิ่งทุกอย่างหายหมดเลย เห็นว่ามันคิดมันปรุงมันอะไรก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยเห็นหมดเลยเขาบอกบอก เราก็บอกว่าอ้าวแล้วใครไปเห็นนะอ่ะใครไปเห็น ก็เรานี่แหละไปเห็นว่างั้นอ่ะแล้วเราอยู่ไหนอ่ะเออก็นี่ไงอยู่นี่ <laughs> เราก็บอกว่าเห็นไหมอ้าปากพูดมาแต่ละคำนะผมคิดอยู่นะ <laughs> แค่นั้นแหละเขาก็เลยแบบ พอพูดแค่นี้แหละเขาก็เลยแบบหึ อ้าปากมันไม่ใช่เราเราก็บอกว่าอ้าปากมันไม่ใช่เราเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยหึ เขาบอก <laughs> อ้าปากมันไม่ใช่เรานั่นแหละแค่นั้นแหละ เขาก็เลยแบบ ปิติขึ้นมาเลยเนาะ ปีติขึ้นมาว่าโอ้อ้าปากมันไม่ใช่เราพูดมันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็ถามต่อไปอีกว่าเนี่ยเขาปฏิบัติธรรมมา อ่าหลายปีแต่ว่าเขายังติดอยู่เรื่องนึง <laughs> เรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องแบบผู้หญิงผู้ชายเงี้ยค่ะถูกไหมคะ เออเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่อยากอยู่แล้วเขาเห็นธรรมในธรรมแล้วเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วอย่างนี้ไม่อยากอยู่อะไรเราถามก็ไม่อยากอยู่กับแฟนอย่างเงี้ยถูกไหมคะเขาพูดเขาว่าหาทางจะไป เขาหาทางจะไป เอ่อไปอยู่วัดไปบวชนะผู้หญิงด้วยกัน จะไปบวชเป็นแม่ชีไอ้เราก็เลยบอกว่าอ้าว เธอไปวัด ก่อนที่เธอจะจะจะเข้ามาทางธรรม เธอทำอะไรเธอก็รักกันดีกันถูกไหมคะกับลูก มีลูกมีแฟนด้วย กับลูกรักกันปกติ แต่เธอเข้าไปทางธรรมไม่กี่ ไม่กี่ไม่กี่ปี เนาะ เธอก็แบบอยากทิ้งอยากทิ้งเขาไปอยู่วัด เราบอกอยากทิ้งเขาไปอยู่วัดไหน ถามกลับ ไหนเธอบอกว่าเธอเห็นธรรม ในธรรมเห็นความไม่มีไม่เป็น แล้วทำไมเธอคิดเช่นนั้นเรา <laughs> เราถามใช่ไหมคะทำไมเธอคิดเช่นนั้นเราอะไรเงี้ยก็บอกเนี่ยเขาถือศีลก็บอกว่ามีศีลห้าศีลแปดแล้วเราก็บอกศีลอะไร <laughs> ศีลอยู่ไหนฮะอ้าวปากพูดแต่ศีลอยู่ตรงปากเห็นยังเออ ถูกไหมคะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขากลัวผิดศีลกลัวจะไปนอนกับแฟนนะกลัวผิดศีลเขาบอกแบบนี้กลัวผิดศีลผิดศีลอะไรใครผิดศีลเราถามอืม ฮะศีลไม่ได้ศีลมันไม่ได้อยู่ตั้งแต่ปลายอยู่ปลายผมยังเล็บเท้าไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะศีลนู่นเขียนอยู่ตรงกระดาษถูกไหมคะเขียนตรงกระดาษแล้วก็มาคิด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 แล้วก็มาถือถือถือถูกไหมคะ ถูกไหมอ่ะ ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยไปไม่กี่วีเนี่ยก็อยากจะเลิกกับแฟนแล้วถูกไหมคะ ยังไม่พอนะ ยังไม่พอนะกลับมาเนี่ยโอ้ยอาจจะเป็นจะตายนู่นน่ะไปด่าเขาอยู่นู่นน่ะ เนี่ย <laughs> กลับมาจากวัดเนี่ย <laughs> เนี่ยมันบอกนะเออทำนั่นทำนี่ไม่ทำนั่นไม่ทำนี่เลยมันว่าแฟนว่างั้นเออ เอานักปฏิบัติทั้งหลายแหละถูกไหมคะแล้วทำไมเกิดขึ้นอะไรมันเกิดขึ้นอยู่ในใจเห็นได้ไหมนั่นน่ะหึ ไปยึดดีในวัดแล้วมันบังคับคนในบ้านถูกไหมคะ <laughs> ไปยึดดีในวัดแล้วก็แบกมาแบกมายังไม่พอนะมาฟาดคนในบ้านอีกนึกออกว่าเออยังไม่พอนะเออผัวเมียกันมันก็ต้องมีถูกไหมคะเอออย่างเงี้ยมีก็มีไปสิถูกไหมคะจะอะไรนักหนาถูกไหมอ่ะ เออปฏิบัติธรรม รู้ธรรมเห็นธรรมต้องมาใช้ในครอบครัวชีวิตประจำวันถูกไหมคะทำปกติ แต่ไม่ปกติมันไม่มีเราในจิตมันไม่ยึดไปผมเล็บเท้าไม่ยึดอีกต่อไปมันรู้ว่าเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี่คือจิตใสบริสุทธิ์ถูกไหมคะ <laughs> เราก็ฟาดมันอย่างนี้ถูกไหมคะมันก็มันก็เลยแบบทำต่อไปอีกว่า อืมเรื่องนี้ทำยังไงทำอะไรใครจะไปทำอะไร ถูกไหมคะ มันไม่มีใครทำอะไร ถูกไหมอ่ะใครจะไปทำอะไรล่ะ อ่าธรรมะมันไม่ต้องทำยิ่งทำยิ่งตัวตนอัตตาตัวตนเยอะแยะนั่นน่ะธรรมะเนี่ยฟังฟังให้จิตมันเข้าใจถูกไหมคะ ฟังแค่นี้ถูกไหมคะยังไม่พอนะไปใหม่ไปต่อโน่นเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าเนี่ยไม่อยากมีกับมีอะไรกับแฟนอย่างง้นอย่างนี้นั่นว่ะ ไม่อยากมีกับแฟนเลยเนี่ยเอาเป็นอะไรบอกเป็นอะไรถึงยังไม่มีกับเขาฮะก็มีปกตินะมันไม่ได้เกี่ยวกันกามกามมันถูกไหมคะถ้าคิดว่ายังมีกามเราก็คิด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 ยังมีอีกเห็นดังเด่นกับความคิดปรุงแต่งอะว่ามีกามมีนั่นมีนี่ไปให้กามให้กามไม่ใช่กามเพศผู้หญิงผู้ชายนะกามอะไรก็แล้วแต่ ที่แบบอยากว่าได้อยากมีอะไรเงี้ยมันเป็นกามหมดถูกไหมคะเออถูกไหมอ่ะเออเพราะฉะนั้นน่ะปฏิบัติธรรมมันต้องเห็นเห็นธรรมชาติว่าอ๋อมันก็เป็นธรรมชาติที่เราจะอยู่นอนกับแฟนเป็นหน้าที่ของแฟนผัวเมียถูกไหมคะไม่ได้เกี่ยวกันเลยรู้ธรรมเนี่ยกายใจเนี่ยจิตนี้ไม่ได้เกี่ยวมันแค่อาศัยกันถูกไหมคะ <laughs> รูปธาตุนามธาตุมันอาศัยเข้าใจยังจะแบกอะไรนักหนานี่ฮะเออเสร็จปุ๊บไปต่อ มันก็บอกว่าเนี่ยมันแบกมานานมากแต่มันคิดไม่ตกเรื่องนี้มันจะคิดตกได้ไงได้คิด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 เล่นกับความคิดอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ว่าใครคิดเนี่ย ปลายผมเล็บเท้านี่มันออกมาจากท้องแม่เอาอีกแล้วถูกไหมคะเออชื่อเสียงเรียงนามมันออกจากปากเนี่ยปลายผมเล็บเท้าเนี่ยมันทำงานของมันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถูกไหมอ่าชื่อเสียงเรียงนามมานอนอยู่ในห้องแอร์แม่นู่นน่ะถูกไหมอ่ะมันก็เป็นของมันอยู่แบบนั้นน่ะเราอยู่ไหนอ่ะเราก็นู่นอยู่นอนอยู่นู่นไม่เคย ทุกข์เคยสุขเคยเกิดอะไรเห็นไหมอ่ะ ถูกไหมอ่ะยังไม่พอเอาถ้าเห็นตรงนี้ไม่ได้ไปต่อ มันก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านเห็นแฟนนะ ไม่ทำไม่ทำอย่างที่มันตั้งเอาไว้อย่างสมมติว่ามันกลับมามันต้องซักผ้าซักผ่อนเพื่อต้อนรับที่มันออกมาจากวัดถูกไหมคะ <laughs> แฟนมันไม่ทำหรอ <laughs> มันงดงิดโวยวายอีกโอ้โหทำไมไม่ซักผ้าอย่างคนนี้เห็นอย่างนู้นอ่ะมีแต่อัตตาตัวตนถูกไหมคะยังไม่พอยังไม่พอเออ ยังไม่พอนะเสร็จปุ๊บตอนเย็นมาอาบน้ำปะแป้งนั่นนี่ไปเข้าห้องพระอีกไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะมันไปนั่งสมาธิต่อแล้วเสร็จมันก็ออกมา <laughs> มันนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บมันก็ออกมาจิตมันส่งหาแฟนนนอืมถูกไหมอะว่าเธอเธอทำไมบ้านช่องเธอไม่กวาดเนี่ย ฮะฉันเนี่ยนั่งสมาธิออกมาเนี่ยเธอยังไม่ทำอะไรเลยโน่นมันไปโน่นเห็นยัง เห็นยังมันไปบังคับเขาทั้งหมดเลย ถูกปะ มันจะเอาให้ได้ดั่งใจ เพราะอะไรเพราะมันคิดคิดคิดจะเอาให้ดั่งใจเห็นยังไม่เล่นกับความคิดตรงนั้นตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะที่มันเล่นกับความคิดเห็นได้ไหมอ้าวปากพูดแบะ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 เนี่ย เนี่ยความคิดออกจากปากแบะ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 เนี่ย <laughs> เห็นยังมันไม่รู้เลยว่ามันเล่นกับความคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็ไปบังคับคนอื่นเห็นยังเออแล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีด้วยนะ อืมเราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเธอไปเธอไปศึกษาธรรมเธอไปเรียนรู้ธรรมจากวัดมาบ้านถูกไหมคะงั้นก็แสดงว่าถ้าเธอยังเป็นอย่างนี้เธอไม่เห็นธรรมแม้แต่เสี้ยวธุลี <laughs> เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะใจเธอนุ่นเข้าไปปรุงทั้งหมดเลยแต่เธอไม่เห็น ถูกไหมคนอยู่ในบ้านเขาผิดอะไรเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย ถูกไหมเขาไม่เคยผิดอะไรเลย ถูกไหมแค่เขาทำไม่ได้ดั่งใจให้ที่เธอตั้งเอาไว้อ่ะ ถูกปะ เธอตั้งเอาไว้อ่ะเธอเห็นยังเธอตั้งเอาไว้ต้องให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามเธอตามใจเธอที่เธอปรารถนาถูกไหมคะ อ่าเสร็จปุ๊บเธอก็ยังไม่เห็นตัวเองอีกเธอก็ไปว่าว่าแฟนแฟนนั่นน่ะ เออเนี่ยที่หลังนะฉันออกมาจากห้องพระเธอต้องทำอันนั้นอันนี้นะอย่างโน่นไม่โน่นน่ะเห็นยัง จะแบกความดีเอาไว้ไม่ดีก็ผลักออกเห็นยังมันเป็นหนึ่งที่ไหนอะธรรมะธรรมะมันเป็นหนึ่งเดียวถูกไหมคะใครก็แล้วแต่เขาเป็นก็เป็นธรรมชาติรู้ว่าปลายผมเล็บเท้ามันไม่ใช่เรารู้ได้หรือยังตรงเนี้ยรู้ให้รู้ รู้ตรงนี้ก่อนถูกไหมคะก่อนที่จะไปว่าคนอื่นถูกไหมคะนักปฏิบัติทั้งหลายเลยไม่ใช่เบรกปฏิบัติคือการเอาออกละละละถูกไหมคะละออกจากจิตจากใจเราเนี่ยละออกไปหมด <laughs> มันไม่ใช่รู้แล้วเอามาแบกเก็บถูกไหมคะแล้วก็มาปรุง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 เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเขาทำให้ถูกใจเธออยู่ตลอดเวลาถูกไหมคะเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะ อืมแฟนมาอยู่ด้วยกันก็แค่เหตุปัจจัยไม่ใช่แบบเป็นบังคับเขาขนาดนั้นเราต้องเข้าใจเขาเราเห็นธรรมในธรรมคือความไม่มีเราจะต้องเห็นธรรมชาติของเขาด้วยที่การแสดงออกเห็นไหมคะอย่างเด็กอ่ะมันแสดงออกมันแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติหมดเลยเห็นไหมอ่ะ ถูกไหมอ่ะเด็กสองขวบอ่ะมันเดินมาหยิบนั่นหยิบนี่เป็นธรรมชาติไหมเป็นธรรมชาติเนาะเห็นยังเราก็เหมือนกันเราเห็นแฟนเราให้เราเห็นแฟนเหมือนเด็กคนนั้นอ่ะเป็นธรรมชาติของเขาอ่ะที่การไม่มีไม่เป็นอยู่แบบนั้นอ่ะถูกไหมอ่ะ เออถ้าเห็นอย่างนี้ได้ก็เป็นหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหนึ่งหมดเลย ถูกไหมอ่ะเออ แป๊บหนึ่ง ใช่ไหมล่ะคะ